เทคนิคการเปรียบไก่เหล่าปะก๋อย ผลการพัฒนาปะก๋อยในระยะที่ผ่านมานับว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ คือมีไก่ปะก๋อยที่ทำศึกเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แสดงว่าผลการพัฒนาประสบความสำเร็จ ที่สำคัญคือปะก๋อยลูกผสมมีการพัฒนาที่ดีมาก โดยเฉพาะลูกผสมตราดและพนัสมีลีลาชั้นเชิงที่เป็นที่พอใจลูกตีก็หวังผลได้ แต่ปัญหาคือปะก๋อยตัวเก่งๆยังมีน้อย ส่วนมากเป็นปะก๋อยเกรดกลางๆ คือพอใช้ ดังนั้นเมื่อเวลาเปรียบไก่ปะก๋อย สิ่งจำเป็นที่ไม่ประมาทคือเราต้องอ่านเชิงคู่ต่อสู้ให้ชัดเจน จึงควรเลือกคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมให้ดังนี้ หนึ่ง ควรเปรียบกับพม่าร้อยชนิดหางกระดกกระดูกบางๆ พวกนี้ออกสไตล์พม่าแน่ๆ หากเราตีซอกทุบหลังจริงไม่กี่ทีก็หยุดได้ ยกเว้นพวกพลิ้วๆ พม่าที่เป็นเชิงโลกถอดธรรมดาลีลาไม่มากจะตีง่าย พม่าถอยหน้าตั้งก็ตีง่าย สำคัญจุดสังเกตคือ หนึ่ง หางตั้งคอสั้นคนเยอะ สอง จับกระดูกบางๆเนื้อเหลวๆได้ พวกนี้เลือดสูงโดนซอกจะจุกง่าย สอง ควรเปรียบกับพวกหน้าคอแดง พวกนี้เป็นไก่ชอบเอาคอลองแข้งจะเข้าทางไก่จุ่มตี สาม ไก่สีไทยไม่ควรเปรียบตีโดยเฉพาะพวกหางตรง เนื้อหนังแดง ใบหน้ารัดแข้งอิ่มนูน พวกนี้ออกสไตล์ไทยตีลำบาก ส่วนมากมักออกเสมอ สี่ ถ้าเป็นไก่ปากก๋อยพัฒนาลอยโตควรหลีกเลี่ยงไทยเลือดร้อย ไทยพัฒนาและพม่าง่อนหนังแดง พวกนี้อย่างดีได้แค่เสมอ ห้า ปากก๋อยที่เก่งจริงๆมักจะมีลายหัวล่างๆแต่ปากเร็วลูกตีหวังผล มุดมาตีทีสองทีก็หักเลย ค่ะและนี่ก็คือเทคนิคการเปรียบไก่เหล่าปากก๋อย อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ